กลับมาพบกับนินและทีมงาน HOMENAYOO ในวันนี้เรามาเอาใจคนรักสุขภาพ ด้วยโครงการที่มีการออกแบบบ้านโดยคำนึงถึงสุขภาวะของผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก กับบ้านแบบใหม่ที่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้น กับโครงการชวนชื่นพาร์คปิ่นเกล้ากาญจนาจากมั่นคงเคหะการกันค่ะ โดยโครงการจะตั้งอยู่บนถนนบางม่วงบางคูลัดหรือซอยวัดพระเงิน เป็นโครงการบ้านแฝดสองชั้นในสไตล์ยุโรปหรือแบบคลาสสิก botanical บ้านจะมีหน้าต่างบานใหญ่เปิดรับแสงธรรมชาติแบบเรือนกระจก มีระบบ Air Flow แล้วก็มีการออกแบบบ้านให้เย็นอยู่สบาย และที่สำคัญเลยนะคะ โครงการยังมีการออกแบบพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่เพื่อสุขภาพ มาพร้อมกับคลับเฮาส์สระว่ายน้ำ แล้วก็ห้องฟิตเนส ในราคาเริ่มต้นที่ สี่จุดสี่เก้า ล้านบาท แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมความน่าสนใจของโครงการกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันด้วยนะคะ ลักษณะของโครงการนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเป็นบ้านแฝดสองชั้นจำนวน สองร้อยหนึ่ง ยูนิต บนที่ดินโครงการประมาณ สามสิบเจ็ด ไร่ ซึ่งโครงการจะถูกออกแบบมาในสไตล์ยุโรปค่ะ เริ่มแต่ที่ซุ้มทางเข้าโครงการเลยนะคะ ก็จะมีการออกแบบให้ดูหรูหรา แล้วก็มีกลิ่นอายแบบยุโรป โดยการตกแต่งด้วยขอบบัว แล้วก็มีการใช้เหล็กดัดทรงโค้ง แต่ว่าการจะมีการลดทอนรายละเอียดลงไปเพื่อให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นสำหรับการเข้าออกโครงการนี้ค่ะ ก็จะใช้ระบบ Key Card Access ต้องผ่านป้อมรปภ กล้อง ซี ซี ที วี แล้วก็รั้วกั้นสำหรับลูกบ้านของโครงการจะสามารถขับรถผ่านเข้ามาด้านในโครงการได้เลย โดยใช้ช่องทางฝั่งซ้าย ส่วน Visitor จะใช้ช่องทางฝั่งขวาค่ะ ต้องมีการแลกบัตรแล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยตามมาตรฐานของโครงการก่อนทุกครั้งนะคะ จากซุ้มทางเข้าโครงการเข้ามาจะเชื่อมต่อกับถนนหลักกว้าง สิบสองถึงสิบห้า เมตร ตัดตรงเข้ามาพื้นที่ด้านใน แล้วก็จะเชื่อมต่อกับถนนซอยที่มีความกว้าง เก้า เมตร ตัดผ่านหน้าบ้านทุกหลังค่ะ เราจะเห็นว่าตลอดทางนะคะ ทางโครงการเขามีการออกแบบ landscape ลงไม้พุ่ม แล้วก็ไม้ยืนต้นให้ เราไปอีกสักประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะคะ คุณผู้ชมต้นไม้ก็จะฟูแล้วก็ให้ความร่มรื่นได้ดีเลยค่ะ เข้ามาที่ส่วนแรกนะคะ ซอยแรกจะเป็นส่วนของสำนักงานขาย และอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ เป็นคลับเฮาส์แล้วก็พื้นที่สวน ภายในจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ คลับเฮาส์ของโครงการนะคะ จะถูกออกแบบมาในสไตล์คลาสสิก botanical หรือว่าแบบเรือนกระจกนะคะ ในอาคารค่ะก็จะมีหน้าต่างโดยรอบด้าน ทำให้สามารถรับแสงสว่างแล้วก็ชมวิวสวนได้แบบเต็มที่ ส่วนแรกเลยค่ะ ก็จะเป็นส่วนของห้องนั่งเล่นพักผ่อนนะคะ ภายในทางโครงการเขาก็จะมีการจัดชุดเก้าอี้โซฟาเอาไว้ให้สำหรับนั่งพักผ่อนสบายๆ จะมานั่งชมวิวอ่านหนังสือหรือว่าเข้ามานั่งทำงานแบบสบายๆก็ได้ ถ้าเรามองออกไปภายนอกค่ะ ก็จะได้วิวของสระว่ายน้ำด้วย สำหรับสระว่ายน้ำของโครงการนะคะ จะเป็นสระระบบเกลือ มีขนาดสระที่ใหญ่ใช้ว่ายน้ำออกกำลังกายได้สบายเลย โดยพื้นที่ภายในสระเองก็จะมีการกั้นโซนเป็นสระเด็กให้เพื่อความปลอดภัย พื้นที่ข้างสระค่ะจะมีการจัด sunbed เอาไว้ให้หลายชุดเลยนะคะ มานั่งเล่นพักผ่อนรับลมชมวิวได้ และพื้นที่ด้านข้างสระค่ะจะเห็นว่ามีการจัดห้องน้ำแยกโซนชายหญิงแล้วก็แบบยูนิเซ็กให้ รองรับการใช้งานของผู้สูงอายุแล้วก็คนทุกเพศทุกวัยค่ะ ถัดมาค่ะเป็นส่วนของห้องฟิตเนส ภายในทางโครงการเขาก็มีการจัดเครื่องออกกำลังกายเอาให้ตามมาตรฐานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลู่วิ่งไฟฟ้า เครื่องเดินวงรีหรือว่าจักรยานไฟฟ้า แล้วก็ยังมีชุดดัมเบลแบบคละน้ำหนัก แล้วก็กระจกเงาจัดเอาไว้ให้สำหรับเช็คท่าทางในการออกกำลังกาย เรามองผ่านหน้าต่างไว้ภายนอกก็จะได้วิวสวนแบบเต็มๆค่ะ ทางโครงการนะคะมีการออกแบบสวนอย่างสวยงามเลยค่ะด้วยต้นไม้นานาสายพันธุ์ที่ให้ทั้งความร่มรื่นและก็ความสวยงาม อย่างที่เห็นภายในสวนนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเขียวหมื่นปี มีปักษาสวรรค์ มีแก้วกาญจนา เดหลีใบกล้วย แล้วก็ลิ้นมังกรรวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายค่ะ และภายในสวนนี้เองเขายังมีการออกแบบโดยแบ่งออกเป็นหลายโซนนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งโซนฟิตเนสแบบ outdoor เอาใจคนที่ชอบออกกำลังกายแบบกลางแจ้ง มีโซน edible garden เป็นพืชผักสวนครัวที่สามารถนำเก็บกลับไปรับประทานได้ รวมไปถึงมีพื้นที่สำหรับนั่งเล่นพักผ่อนพูดคุยกันค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นโซนสำหรับเด็กเล็กนะคะ เรียกว่า Edutainment Playground ภายในนี้ค่ะจะมีทั้งสนามพัตต์กอล์ฟ มีโซนบาสเกตบอล มีสนามเด็กเล่นที่มีทั้ง rock climbing แล้วก็เครื่องเล่นเด็กจัดเอาไว้ให้ โดยที่พื้นเขาจะปูด้วยแผ่นยางเพื่อความปลอดภัย ถัดมานี้เองค่ะก็จะมีพื้นที่สนามหญ้ากว้างๆนะคะ เป็นลานอเนกประสงค์สำหรับครอบครัวมาทำกิจกรรมร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งเล่นปิกนิก พักผ่อนหย่อนใจ หรือว่าจะเล่นตีแบดมินตัน หรือว่าเล่นโยคะก็ได้ตามใจชอบเลย โดยพื้นที่โดยรอบค่ะ เขาจะมีการออกแบบให้เป็น jogging loop สามารถมาเดินพักผ่อนหรือว่าวิ่งออกกำลังกายได้ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นส่วนของ Ozone Garden นะคะ เราสามารถมานั่งเล่นพักผ่อนใต้ร่มเงาไม้ในโซนนี้ได้ โดยในโซนนี้เองก็จะมีโซนที่เรียกว่า Reflexology Zone เป็นพื้นหินสำหรับนวดเท้าเพื่อสุขภาพ นอกจากนี้ค่ะทางโครงการยังให้ความสำคัญกับครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะ โดยการออกแบบ Pet Zone ขึ้นมา ให้เราสามารถนำสัตว์เลี้ยงไปฝึกเข้าสังคมแล้วก็ออกกำลังกายได้ค่ะ บ้านของโครงการจะเป็นบ้านแฝดสองชั้น ปลูกบนที่ดินขนาด สามสิบหกจุดหนึ่ง ตารางวาขึ้นไป โดยบ้านจะถูกออกแบบมาในสไตล์คลาสสิกโบทานิคอล มีหน้าต่างขนาดใหญ่แบบเรือนกระจก เพื่อการใช้ชีวิตที่ใกล้ชิดธรรมชาติ และรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ซึ่งล่าสุดค่ะ ทางโครงการได้เปิดตัวแบบบ้านใหม่ ที่มีการออกแบบฟังก์ชันให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือแบบบ้านฟลอริดาขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถรายละเอียดของบ้านจะเป็นยังไง เราไปชมกันต่อเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของแบบบ้านฟลอริดาขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร บนที่ดินขนาด สี่สิบจุดหก ตารางวาค่ะ บ้านถูกดีไซน์ออกมาให้ดูทันสมัย แล้วก็มีการใช้สีโทนขาวเทาทำให้ดูเรียบง่าย แต่ว่ายังคงความคลาสสิกนะคะ ด้วย detail ของหน้าต่างทรงโค้ง ลูกฟักประตูหน้าต่าง รวมไปถึงขอบบัวตกแต่งค่ะสำหรับบ้านของที่นี่นะคะ เขาจะมีการออกแบบโดยคำนึงถึงสุขภาวะของผู้อยู่อาศัย เป็นบ้านที่อยู่สบายนะคะ อย่างที่ใต้หลังคาบ้านก็จะมีการติดตั้งแผ่นสะท้อนความร้อนให้ รวมไปถึงช่องระบายอากาศช่วยระบายความร้อนแล้วก็ทำให้บ้านอยู่เย็นสบายค่ะ ที่บ้านมาตรฐานค่ะ ก็จะมีประตูรั้วติดตั้งมาให้นะคะ เป็นรั้วเลื่อนระแนงเหล็ก มีกริ่งออด ไฟกิ่ง ตู้จดหมายสกรีนเลขที่บ้าน รวมไปถึงตู้เก็บขยะติดตั้งมาให้ค่ะ เข้ามาภายในที่จอดรถนะคะ จะสามารถจอดรถได้สองคันในร่มค่ะ โดยพื้นเนี่ยจะเป็นคอนกรีตปาดเรียบแยกโครงสร้างจากตัวบ้าน ส่วนบนฝ้าเพดานก็จะมีดวงโคมดาวไลท์ติดตั้งมาให้ ที่ฝั่งด้านข้างนะคะ จะเห็นว่ามีก๊อกสนามแล้วก็ปลั๊กไฟติดตั้งมาให้ รองรับการใช้งานเวลาที่เราต้องการล้างรถหรือว่าทำสวน รวมไปถึงมีตู้เก็บของนะคะ ติดตั้งมาไว้ให้ ซึ่งจะเป็นพื้นที่ใต้บันได โดยทางโครงการเขาเลือกติดประตูเอาไว้ภายนอก เพื่อให้เราสามารถใช้พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เขายังมีการเจาะประตูทางฝั่งที่จอดรถนะคะ ทำให้เราสะดวกเวลาที่เราต้องการซื้อของเข้าบ้าน หรือในวันที่มีฝนตกเนี่ยก็สามารถเดินขึ้นลงรถได้สะดวกค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นพื้นที่เฉลียงทางเข้าบ้านนะคะ โดยพื้นเนี่ยเขาจะยกระดับขึ้นมาเล็กน้อย ปูด้วยกระเบื้องเซรามิกขนาด สามสิบคูณสามสิบ เซน โดยพื้นที่ส่วนนี้เราสามารถวางม้านั่งสำหรับเปลี่ยนรองเท้า หรือว่าตู้เก็บรองเท้าได้ นอกจากนี้นะคะ ที่นี่เขายังมีการออกแบบทางลาด รองรับการใช้งานรถเข็นของผู้สูงอายุ แล้วก็รถเข็นเด็กด้วย ส่วนประตูทางเข้าบ้านค่ะ จะเป็นชุดประตูบานเลื่อน ยู พี วี ซี สีขาวของวินเซอร์ ก็จะติดกระจกเขียวตัดแสงมาให้นะคะ จะช่วยกรองความร้อนแล้วก็กรองแสงได้ดีในระดับหนึ่งเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในบ้านกันค่ะ ภายในบ้านนะคะจะมีการออกแบบฟังก์ชันให้เชื่อมต่อกันเป็นรูปตัว L รวมพื้นที่ระหว่างห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร แล้วก็ห้องครัวไว้ด้วยกันแบบ Open Plan ค่ะ จะเห็นว่าโดยรอบบ้านนะคะ จะมีประตูหน้าต่างกระจกให้เยอะมาก ทำให้พื้นที่ภายในบ้านมีความโปร่งโล่ง แล้วก็รับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะ อย่างที่พื้นบ้านนะคะ เขาก็จะปูด้วยกระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ส่วนผนังเป็นผนังก่ออิฐมวลเบาฉาบเรียบทาสี ซึ่งก็จะไม่อมความร้อนแล้วก็ทำให้บ้านต่อเติมได้ง่าย ส่วนฝ้าเพดานค่ะ จะเป็นฝ้าฉาบเรียบติดดวงโคมดาวไลท์ให้ทั้งหมด โดยที่ชั้นหนึ่งค่ะจะมีความสูงฝ้าอยู่ที่ สองจุดหก เมตร เรามาดูไอเดียการจัดบ้านกันค่ะ เริ่มจากที่ห้องนั่งเล่นนะคะ บ้านตัวอย่างเขาวางเป็นโซฟาขนาด สาม ที่นั่ง พร้อมโต๊ะกาแฟ แล้วก็สตูหรือว่า armchair นะคะ เราจะเปลี่ยนส่วนนี้ให้เป็นโซฟารูป L shape ก็ได้ และฝั่งตรงข้ามค่ะ เราก็วางเป็นชั้นวางทีวี จะ built-in เป็นตู้เก็บของหรือว่าชั้นวางของโชว์ก็ได้ค่ะ ถัดมาค่ะจะเป็นส่วนของห้องรับประทานอาหารนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถวางโต๊ะขนาด หก ที่นั่งได้แบบสบายๆเลย สังเกตทางฝั่งด้านข้างของบ้านค่ะ ก็จะมีประตูบานเลื่อนสามารถเปิดเชื่อมกับส่วนข้างบ้านได้ และจุดที่นินอยากให้คุณผู้ชมสังเกตนะคะ ก็คือบริเวณหน้าต่างหลังบ้านตรงนี้ค่ะ ด้านใต้เนี่ยจะมีช่องระบายอากาศหรือที่เรียกว่าระบบ Airflow นะคะ เป็นจุดที่ช่วยทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยมีการหมุนเวียนถ่ายเท เวลาที่เราไม่ได้เปิดหน้าต่างหรือว่าไม่อยู่บ้านหลายวันเนี่ยก็จะทำให้ภายในบ้านเนี่ยไม่มีกลิ่นอับชื้นนะคะ ซึ่งส่วนนี้ทางโครงการเขาให้มาสองจุดค่ะ ก็คือที่บริเวณนี้แล้วก็บริเวณชานพักบันไดค่ะ มาที่ด้านข้างห้องรับประทานอาหารนะคะ ก็คือห้องครัวค่ะ โดยที่บ้านตัวอย่างเขาออกแบบให้เป็นครัวฝรั่งแบบเปิด ก็ทำให้เป็นเคาน์เตอร์ครัวรูป L shape แล้วก็มี island อยู่ตรงกลาง จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยมันมีความกว้างนะคะ มีระยะเดินโดยรอบแบบสบายๆ แต่ถ้าใครที่ชอบครัวแบบปิดเนี่ยก็สามารถต่อเติมผนังเองได้นะคะ นอกจากนี้ค่ะจะเห็นว่ามีประตูสีขาวอยู่ด้านหลัง ตรงนี้สามารถเปิดเชื่อมกับลานซักล้างหลังบ้านได้ ซึ่งเขาก็จะทำพื้นเป็นคอนกรีตปาดเรียบสำหรับวางเครื่องซักผ้าแล้วก็ตากผ้าค่ะ จากโถงกลางบ้านนะคะ จะเชื่อมต่อกับโถงทางเดิน ไปยังบันไดห้องนอนชั้นล่าง แล้วก็ห้องน้ำชั้นล่าง เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำชั้นล่างกันก่อนเลยค่ะ ภายในห้องน้ำนะคะ มีการแบ่งแปลนอย่างเป็นสัดส่วนแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง มีการตกแต่งพื้นและผนังด้วยกระเบื้องนะคะ ขนาด สามสิบคูณสามสิบ แล้วก็ หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตร ส่วนสุขภัณฑ์ที่ใช้ทั้งหมดจะเป็นของ American Standard ค่ะ ชิ้นแรกค่ะ ก็จะเป็นอ่างล้างมือแบบแขวนผนังนะคะ มีกระจกเงาติดตั้งมาให้ และด้านหลังก็มีการก่อ lower wall สามารถวางของใช้กระจุกกระจิกได้ ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นส่วนของโถสุขภัณฑ์แบบแยกชิ้นระบบ Single Flush มีอุปกรณ์ประกอบการใช้งานติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ และด้านในสุดค่ะ ก็จะทำพื้นระดับลงเพื่อกันน้ำไหลย้อนเป็นโซน shower ส่วนนี้เราสามารถติดตั้งฉากกั้นอาบน้ำเพิ่มเติมได้ ในส่วนของผนังค่ะ เขาก็จะมีการติดตั้ง shower มีการเดินระบบสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เจาะผนังทำเป็นชั้นวางสบู่และแชมพูให้ ส่วนการระบายอากาศภายในห้องนี้นะคะ ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้งติดตั้งมาให้หนึ่งบานค่ะ สำหรับห้องนอนชั้นล่างนะคะ ก็เป็นห้องที่สามารถรองรับเตียงนอนขนาด ห้า ฟุต พร้อมโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าได้ลงตัวค่ะนอกจากนี้เรายังสามารถปรับห้องนี้ให้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้ด้วย ไม่ว่าจะทำเป็นห้องทำงาน ห้อง home theater หรือว่าจะทำเป็นอื่นๆก็ได้ตามแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละครอบครัวเลย และห้องนี้ค่ะยังเป็นห้องที่ได้ช่องแสงมาถึงสองฝั่งทั้งฝั่งหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านค่ะ เราขึ้นไปดูบนชั้นสองกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากบันไดนะคะ ตรงนี้เขาจะใช้เป็นโครงสร้างเหล็กค่ะ ส่วนลูกนอนจะปิดผิวด้วยไม้ยางพาราอัดประสานมีราวมือจับบันไดนะคะ เป็นราวเหล็กฝังกับผนังแล้วก็พื้นบันได โดยที่มือจับขาก็จะใช้เป็นไม้ที่มีสีเข้ากับพื้นบันได โดยปกติแล้วนะคะ คุณผู้ชมตรงโถงบันไดเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างมืดทึบใช่ไหมคะ ทางโครงการเขาเลยมีการออกแบบหน้าต่างขนาดใหญ่นะคะ ทำให้เราสามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่เหมือนกับเรือนกระจกค่ะ และให้สังเกตที่ใต้หน้าต่างค่ะ ก็จะมีช่องระบายอากาศหรือว่าระบบ Airflow ที่นินได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ขึ้นมาบนชั้นสองนะคะ จะเป็นส่วนของห้องนอน สาม ห้อง แล้วก็ห้องน้ำชั้นบนค่ะ ที่พื้นเนี่ยจะปูด้วยลามิเนตหนา แปด มิล ส่วนฝ้าเพดานจะติดดวงโคมดาวไลท์ให้ทั้งหมด ซึ่งจะมีความสูงโปร่งมากขึ้นนะคะ อยู่ที่ สองจุดแปด เมตรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดู Master Bedroom กันก่อนเลยค่ะ สำหรับ Master Bedroom นะคะ จะเป็นห้องนอนที่มีขนาดใหญ่ที่สุด แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่รับแสงถึง สาม ฝั่งเลย โดยพื้นที่ภายในห้องนี้นะคะ สามารถจัดเฟอร์นิเจอร์ได้ลงตัวง่ายมากๆเลยค่ะ อย่างเตียงนอนที่วางได้ก็จะเป็นเตียงนอนขนาด หก ฟุตนะคะ ยังเหลือพื้นที่โดยรอบวางเป็นโต๊ะข้าง จะจัดเป็นมุมนั่งเล่นหรือว่าเป็นมุมนั่งทำงานก็ได้ และที่ฝั่งปลายเตียงค่ะ ก็ยังสามารถวางชั้นวางทีวีได้อีกหนึ่งตัวค่ะ จากส่วนพักผ่อนนะคะ จะเชื่อมต่อกับ Walk-in Closet โดยบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะกั้นส่วนเป็นประตูบานเลื่อนมาให้ดูเป็นไอเดียค่ะ จะเห็นว่าพื้นที่ภายในห้องนี้เนี่ยมีขนาดกำลังดีเลยนะคะ เราสามารถทำ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ลงตัวแบบนี้เลย และจากส่วนนี้เองค่ะ ก็จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวนะคะ ซึ่งภายในห้องน้ำเนี่ยก็จะมีการจัดแปลนแทบไม่ต่างไปจากห้องน้ำชั้นล่างเลยค่ะ ใช้สุขภัณฑ์จาก American Standard เหมือนกัน แต่ว่าจะมีการตกแต่งที่ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อนตามสไตล์ห้องน้ำของ Master Bedroom ค่ะ ห้องนอนสองนะคะ จะมีขนาดเล็กเป็นครึ่งหนึ่งของ Master Bedroom ค่ะ แต่พื้นที่ห้องเนี่ยก็ยังมีขนาดใหญ่อยู่นะคะ ที่สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุต พร้อมตู้เสื้อผ้าแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งได้ลงตัว แต่อย่างที่บ้านตัวอย่างนะคะ เขาจัดให้ดูเป็นห้องนอนเด็ก ซึ่งก็จะใช้เตียงประมาณขนาด สามถึงสามจุดห้า ฟุต ก็จะทำให้พื้นที่ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งขึ้นค่ะ สำหรับห้องนอนสามนะคะ ก็จะมีขนาดไม่ต่างไปจากห้องนอนสองเลยค่ะ สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ลงตัวเหมือนกัน โดยที่บ้านตัวอย่างเนี่ยจัดให้ดูเป็นห้องทำงานให้ดูเป็นไอเดียค่ะ สุดท้ายคือห้องน้ำชั้นบนที่อยู่ตรงกลางระหว่างโถงบันได เป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนสองแล้วก็ห้องนอนสามนะคะ ซึ่งในห้องนี้เนี่ยก็จะมีการออกแบบไม่ต่างไปจากห้องน้ำชั้นล่างเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือรายละเอียดทั้งหมดของโครงการชวนชื่นพาร์คปิ่นเกล้ากาญจนา เดี๋ยวไปฟังในสรุปกันเลยค่ะว่าโครงการนี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง สำหรับโครงการชวนชื่นพาร์คปิ่นเกล้ากาญจนานะคะ จะเป็นโครงการที่ออกแบบมาโดยคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของผู้อยู่อาศัยเป็นหลัก เราสามารถเห็นได้จากการออกแบบพื้นที่ส่วนกลาง จะเห็นว่าเขาให้พื้นที่สีเขียวมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีพื้นที่สำหรับรองรับกิจกรรมที่หลากหลาย รองรับผู้ใช้งานทุกรุ่นทุกวัย รวมไปถึงคลับเฮาส์ สระว่ายน้ำ แล้วก็พื้นที่ออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นแบบในร่มหรือกลางแจ้ง และยังมีการออกแบบ pet zone ให้สำหรับครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงค่ะ สำหรับ product ของโครงการนะคะ จะเป็นบ้านแฝดสองชั้นในสไตล์คลาสสิก botanical ที่มีการออกแบบมาไม่ต่างไปจากบ้านเดี่ยวเลย ด้วยพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ โดยที่โถงบ้านชั้นล่างนะคะ จะถูกออกแบบมาเป็นรูป L shape บ้านเนี่ยจะสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ด้วยการก่อสร้างแบบ conventional รวมไปถึงห้องนอนชั้นล่างเองก็สามารถปรับเปลี่ยนให้เป็นห้องอเนกประสงค์ได้ค่ะ ตัวบ้านเองค่ะก็มีความโดดเด่นด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงสุขภาวะของผู้อยู่อาศัย ภายในบ้านจะมีความโปร่งโล่งด้วยฝ้าเพดานที่สูง มีการออกแบบช่องแสงโดยรอบบ้านทำให้ภายในบ้านเนี่ยได้รับแสงสว่างอย่างเต็มที่ นอกจากนี้นะคะ ภายในบ้านเองยังมีระบบ Airflow ช่วยระบายอากาศภายในบ้าน ใต้หลังคามีแผ่นช่วยกันความร้อน แล้วก็มีช่องระบายอากาศ ช่วยลดอุณหภูมิ แล้วก็ทำให้บ้านเย็นอยู่สบาย นอกจากนี้ค่ะผนังของบ้านเนี่ยก็ยังก่อด้วยอิฐมวลเบาซึ่งไม่อมความร้อน และที่เฉลียงทางเข้าบ้านเองก็จะมีทางลาดรองรับการใช้งานของผู้สูงอายุค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะ จะอยู่บนถนนบางม่วงบางคูลัดหรือซอยวัดพระเงิน ซึ่งเป็นจุดที่สามารถเดินทางได้สะดวกค่ะ เพราะว่าจากซอยวัดพระเงินสามารถเชื่อมต่อไปยังซอยข้างเคียงได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนกาญจนาภิเษกได้โดยตรงในระยะ ห้าจุดสาม กิโลเมตร ซึ่งถนนกาญจนาภิเษกเองค่ะ เป็นถนนเส้นใหญ่ที่มีการจราจรที่คล่องตัว สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนได้หลายสายนะคะ อย่างถนนเส้นที่เราจะได้ใช้บ่อยๆค่ะ ก็จะมีทั้งถนนชัยพฤกษ์ ถนนสายสามสี่ห้า ถนนรัตนาธิเบศร์ ถนนนครอินทร์ ถนนบางกรวยไทรน้อย แล้วก็ถนนราชพฤกษ์ นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีทางพิเศษศรีรัชวงแหวนรอบนอก ที่เราจะสามารถใช้เข้าเมืองได้บ่อยๆแน่นอนค่ะ ปัจจุบันสถานีรถไฟฟ้าที่ใกล้ที่สุดนะคะ ก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีตลาดบางใหญ่ มีระยะทางจากโครงการประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ และในอนาคตยังมีโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อนนะคะ สถานีที่ใกล้ที่สุดก็จะเป็นสถานีศาลายาประมาณ แปด กิโลเมตรจากโครงการ ซึ่งส่วนนี้ก็จะทำให้การเดินทางด้วยระบบขนส่งสาธารณะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าทำเลฝั่งตะวันตกของกรุงเทพเป็นทำเลที่มีความอุดมสูงเพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย อย่างภายในซอยวัดพระเงินเองค่ะ ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็ร้านสะดวกซื้ออยู่ตลอดซอย ถ้าออกมาที่เส้นกาญจนาภิเษกนะคะ ก็จะมีห้างใหญ่ๆอยู่หลายห้างเลยค่ะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็จะมี Central Westgate มี IKEA มีโลตัสบางใหญ่ อย่างโรงเรียนแล้วก็สถานศึกษาก็มีอีกหลายแห่งนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์เป็นต้นค่ะ ตอนนี้ราคาของโครงการนะคะ แบบบ้านฟลอริดาที่นินพาเข้าไปชมในวันนี้จะเริ่มต้นที่ สี่จุดสี่เก้า ล้านบาท และมีค่าส่วนกลางอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจโครงการนี้นะคะ สามารถโทรเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้เลยค่ะที่เบอร์ หนึ่ หกสองสอง โดยสำนักงานขายของโครงการจะเปิดทำการตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าไปจนถึง หกโมงเย็นค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของโครงการชวนชื่นพาร์คปิ่นเกล้ากาญจนา หากคุณผู้ชมท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้ สามารถกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe HOMENAYOO Channel เอาไว้ได้ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของพวกเรา และพวกเราค่ะยังมีรีวิวฉบับละเอียด แล้วก็การอัปเดตข่าวในแวดวงอสังหา คุณผู้ชมสามารถไปติดตามอ่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮมนายู ดอท คอม และที่ Facebook Fanpage โฮมนายู ดอท เอฟ ซี ในวันนี้นินและทีมงานต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย